เดี๋ยวมาเช็คดูอาการเครื่องรีดผมเครื่องนี้กันครับ ผัดไว้หลายวันแล้ว เจ้าของเขาบอกว่ามันไม่ติด มันไม่ร้อน เดี๋ยวมาเช็คดูที่สายไฟก่อนครับ อ้าวเงียบสนิท ไม่ขยับ ไม่มีค่าอะไรขึ้นสักอย่างเลยครับ สายไฟน่าจะขาด แต่ไม่รู้ขาดตรงไหน เดี๋ยวจะต้องรื้อดูก่อนครับ รื้อสิครับรื้อเลย น้องเขาบอกว่าซื้อมาหลายบาทอยู่นะครับ ไอ้ที่รีดผมเครื่องเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ รื้อออกมานี่ถ้าเราซ่อมได้เราก็ซ่อมครับ ถ้าเราซ่อมไม่ได้เราก็จะนำส่งเจ้าของเขาคืนครับ จริงๆมันก็ซ่อมได้หมดแหล้วครับ อะไรเสียแต่ว่ามันจะคุ้มค่าซ่อมหรือเปล่า ถ้าไม่คุ้มก็โยนทิ้งครับ ซื้อใหม่ง่ายกว่า ดีไม่ดีอาจจะถูกกว่าค่าซ่อมด้วย อันนี้ก็ผมก็รื้อออกมาแล้ว สรุปว่ารุ่นนี้มันเป็นแบบ terminal เสียบเข้าไปในแผงวงจรนะครับ มันไม่ได้บัดกรีสายไฟผ่านแผงวงจร ถึงว่าเช็คค่าโอห์มไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวผมจะเอาสายไฟไปเช็คดูว่ามันมีตรงไหนขาดอีกไหมเผื่อว่าสายไฟมันขาด มิเตอร์นี่ซื้อติดบ้านไว้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเอารุ่นที่มันแพงเวอร์อะไรก็ได้ครับ เอาแค่มันพอเช็คสายไฟได้เช็คอะไรได้นิดๆหน่อยๆเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนี่นะครับ สายไฟไม่ขาดนะครับ ค่าขึ้นอยู่ เดี๋ยวผมจะเสียบ terminal เข้าไปคืนนะครับ กิ๊บล็อกมันน่าจะไม่ทำงานแล้วล่ะครับ น่าจะเก่าพลาสติกมันเก่ามันเสื่อม ผมต้องใช้กาววิเศษของผมนะ กาวร้อนหยอดเข้าไปเลย หยอดแค่จุดเชื่อมต่อ terminal นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปหาปลั๊กไฟครับ ตรงนี้มันไม่มีปลั๊กไฟ เดี๋ยวไปลองอยู่ตรงห้องเย็บผ้าผมครับ นี่นะครับ ไฟขึ้นอยู่นะครับ ร้อนอยู่ เอามือแตะดูนี่สะดุ้งเลย ใช้งานได้ปกตินะครับ สวิตช์ 1 2 3 4 ระดับ ใครมีเครื่องรีดผมที่มันมีอาการแบบนี้ก็ลองไปรื้อดูครับ ส่วนมากผมเห็นสายไฟหลุด เครื่องที่แล้วที่ผมซ่อมไปก็สายไฟหลุดนี่แหละครับ ไม่หลุดก็ขาด